<laughs> มันขี่ได้กัน ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับนะวันนี้ก็มาอยู่กับผมบ่าวบูมกับรายการ OPZ TV นะครับนะอยู่กันในเกม จี ที เอ วี นะครับ จี ที เอ วี ออนไลน์แต่ว่ามาเล่นกันในโหมดออฟไลน์แล้วนะครับหลังจาก part ที่แล้วเนี่ยเราไป หา Easter egg นะครับนะใครมันมาทัก quest อะไรตอนนี้ <coughs> นะครับนะไปตามหา Easter egg นะครับนะวันนี้ก็จะมาตามหากันต่อนะครับนะกับ ไอ้เรื่องของมึงเอ้ยเรื่องของมึงไอ้เรื่องของมึงไอ้เรื่องของมึงมึงเกี่ยว ฮะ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  อ่ะมาพูดกันต่อดีกว่านะครับนะ <coughs> ก็วันนี้นะครับน่าจะพาไปหา Easter egg นะครับนะที่พอจะหาได้นะครับ <laughs> นะครับนะอาจจะมีต่อเป็นซีซั่นสองสำหรับ Easter egg นะครับนะก็เห็นหลายคนเนี่ยชอบดูกันนะครับนะวันนี้ก็จะพาไปดูกันนะครับนะจะเริ่มจากเอ่อบ้านของ ซี เจ นะครับใน จี ที เอ San นะครับนะใน จี ที เอ ภาคแซนใครที่ว่าเล่น จี ที เอ ภาคแซนนะครับนะก็คงจะรู้กันดีนะครับนะเพราะว่า น่าจะเป็นภาคที่ว่าเคยเล่นกันหมดแล้วแหละนะเออน้อยคนเลยครับที่ว่าไม่เคยเล่นนะครับนะภาคนี้โอเคครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับนะเดี๋ยวพอถึงที่แล้วจะตัดให้ดูกันอีกทีนึงครับ <coughs> โอเคครับหลังจากที่ว่าเราขับรถนะครับนะมานะครับนะเราก็ต้องมา mark map กันก่อนนะครับซึ่งหมู่บ้านของ ซี เจ นะครับในภาคแซนก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับนะสังเกตได้ง่ายๆจากเเมื่อเราเลื่อน map ขึ้นมานะครับน่าจะมีเป็นรูปวงกลมตรงนี้นะครับเป็นเหมือนกับสระน้ำนะครับนะให้เราเมาส์เนี่ยครับชี้ไปที่สระน้ำนะครับแล้วก็ลากมาทางขวานะครับจืดปุ๊บนะครับน่าจะเห็นนะครับตรงข้ามกับแม่น้ำสายหลักนะครับแล้วก็คือจะมีจะมีจุดตรงนี้อยู่เนี่ยนะครับเนี่ยจะเห็นว่าจะเป็นแบบนี้เลยนะเราก็ติ๊กไปเลยครับอ่าพอติ๊กปุ๊บแล้วก็ออกมา <coughs> อย่างเงี้ยพอเราขับเข้ามาครับนี่นะหมู่บ้านมันเริ่มคุ้นๆไหมเริ่มเหมือนในภาคแซนไหมใครที่ว่าเคยเล่นภาคแซนมาก่อนเนี่ยก็จะคุ้น map กันดีนะครับนะอ่ะนี่เป็นไงโอ้ คุ้นหน้าคุ้นตาไหมครับนะก็เป็นเอ่อเหมือนกับเป็นบ้านของ ซี เจ นะครับนะพวก Grove Street หรือเปล่านะพวก Grove Street จะแต่งตัวอย่างนี้เนี่ยนะ <coughs> แล้วเมื่อเรามาถึงบ้านของ ซี เจ เนี่ยนะครับนะมันคือมันไม่เชิงเป็นบ้านของ ซี เจ หรอกมันคือเป็นหมู่บ้านของ ซี เจ นะครับนะก็คือใครที่เล่นภาคแซนเนี่ยจะมารับภารกิจตรงเนี้ยเนี่ยแล้วเราก็จะไปปั่นจักรยานจำนั้นได้หรือเปล่านะก็คือจะอยู่บริเวณตรงนี้แหละนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกที่หนึ่งนะครับก็คือแก๊ง Grove Street นะครับนะและ ซี เจ ปั่นจักรยานกันอยู่นะครับนะใครที่ว่า เคย request เอาไว้เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับนะโอเคครับเดี๋ยวขอตัดสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวจะ mark map กันให้ดูนะครับนะว่าจุดที่พวกเขาอยู่กันเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับนะสักครู่ครับ โอเคครับสำหรับ Easter Egg นี้นะครับก็เป็น Easter Egg สำหรับเอ่อแก๊ง Grove Street นะครับนะ Grove Street Grove Street นะเออแล้วก็ ซี เจ นะครับกำลังปั่นจักรยานกันอยู่นะครับใครที่ว่าเคยเล่นในภาค San Andreas นะครับนะหรือ San Andreas วะอ่านยังไงวะเออช่างมาแหละในภาค San นั่นแหละนะก็จะเห็นว่าเออมันเนี่ยขับมีภารกิจขับปั่นจักรยานใช่ป่ะเออที่เราเคยเล่นกันอ่ะจำได้ไหมอ่ะ จี ที เอ ภาคแรกๆอ่ะเออที่ว่ามาปุ๊บจะมีจักรยานจอดอยู่อ่ะเรียกว่าตัวคนดำๆเออนั่นแหละนะ <coughs> โอเคครับสถานที่ที่ผมไปดูคลิปเขาบอกว่าเนี่ยบริเวณตรงนี้นะครับนะแล้วเลี้ยวเข้าไปนะครับในซอยทางด้านของเมกามอลล์นะครับเนี่ยเห็นไหมเออด้านหน้าจะเป็นห้างเมกามอลล์นะครับนะก็จะอยู่บริเวณตรงเนี้ยนะครับถัดมาจากบ้านของแฟรงกินนิดเดียวนะครับก็คือเลี้ยวมาทางนี้ของบ้านแฟรงกินแล้วก็ตรงมานะครับนะซึ่งใน Easter egg เนี่ยมันเป็นเอ่อภารกิจที่ว่าขึ้นรถตู้ไปกับเพื่อนของมันนะเพื่อนของแฟรงกินนะเออแล้วก็ไปเจอ ซี เจ แต่ผมไม่รู้ว่าถ้าว่ามากับรถเอ่อรถเครื่องเนี่ยจะเจอหรือเปล่านะครับนะถ้าไม่เจอคือไม่เจอนะครับนะโอเคเราจะเข้าไปดูกันนะครับหลังจากที่ว่ามาปุ๊บเมกามอลล์แล้วก็เลี้ยวเข้ามาครับนะแล้วอีกจุดหนึ่งก็คือเมื่อเราเจอปั๊มครับนะให้ทำการเลี้ยวซ้ายครับนะอ่าเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะแล้วก็จะเจอกับกลุ่มจักรยานเจอไหมไหนอ่ะไหนจักรยานมีแต่รถเครื่อง <laughs> เฮ้ยนี่มันนี่มัน <laughs> นี่มันเฮ้ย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 เดี๋ยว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 โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมมาเจอเทเวอร์แทน <laughs> What the fuck คือตั้งใจจะมาหา Grove Street แต่ทำไมกูมาเจอเทเวอร์ถือปืนกลหนักครับ <laughs> โอ้โหโคตรจะเซ็งนะโอเคครับก็ถือว่าไม่เจอนะครับนะไปเจอเทเวอร์แทนนะครับนะกู <laughs> เราไม่ได้มาหาแก๊ง Grove Street นะครับนะมาหาเทเวอร์ถือปืนกลหนักและยิงเราแทนโอเคโอเคโอเคนะครับนะเดี๋ยวต่อไปก็คือจะไปที่เป็นกับเออเหมือนกับเป็นหุ่นนะครับนะเป็นหุ่นเป็นหุ่นเป็นหุ่นยนต์อ่ะเออเหมือนหุ่นยนต์ในเขาเรียกอะไรนะอะไร Story Story สักอย่างนะ Toy Story อ่ะเออเป็นหุ่นยนต์ใน Toy Story อ่ะไม่รู้ใช่หรือเปล่านะที่มันอยู่หน้าโรงหนังนะครับนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับนะโอเคเดี๋ยวผมไปถึงหน้าโรงหนังแล้วผมจะตัดไปอีกทีนึงจ้าโอเคครับสำหรับ Easter Egg นะครับนะอันต่อไปก็คือมนุษย์หุ่นหน้าโรงหนังครับนะเป็นเหมือนกับเอ่อหุ่น Toy Story นะครับนะที่เคยบอกไปนะครับนะ map ก็คืออยู่บริเวณตรงนี้เลยนี่ครับเป็นโรงหนังตรงนี้เลยนะครับนะอยู่บริเวณข้างบนนะครับนะวิธีการหาก็คือเราขึ้นมาจนสุดใช่ไหมเออเลื่อนมาจนสุดปุ๊บหาสัญลักษณ์ตรงนี้ครับนี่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 มันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับนะเป็นแบบกี่เหลี่ยมเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับนะสี่เหลี่ยมเอ่อเขาเรียกว่ามุมฉากมุมอะไรเนี่ยไม่น่าจะใช่มุมฉากเลยสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่าแล้วกันนะครับนะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะแล้วก็เลื่อนลงมาเฉียงนะครับมาจืดนะครับนะจะเห็นเป็นสัญลักษณ์โรงหนังครับเนี่ยจะเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์กล้องถ่ายนะครับนะก็คืออยู่ตรงนี้เนี่ยเองโอเคครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะขับรถไปนะครับนะ ขับรถไปด้วยความเร็วสูงนะครับนะ พอว่าถึงปุ๊บแล้วก็จะตัดกันให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับนะ โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงบริเวณโรงหนังแล้วนะ เดี๋ยวจะขับเข้าไปดูซิว่ามีอะไรกัน อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว ไหนขอดูให้เป็นขวัญใจก่อน อ๋อ โอ้เท่เว้ย โอ้โห เอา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  และและมีสูบบุหรี่ข้างในนี่ด้วย โอ้โห คือมึงหายใจออกเหรอ อืม โอเคนะครับ ก็ถือว่า success นะครับนะสำหรับเอ่อหุ่นยนต์หน้าโรงหนังนะครับนะก็ผมบอกว่าเหมือน Toy Story ก็น่าจะเป็นตรงหมวกมันนะครับนะแต่ว่ามันหมวกมันไม่เป็นกลมๆเหมือนในเรื่อง Toy Story นะฮะแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะมาถึงทั้งทีก็ สำหรับบริเวณโรงหนังนะครับนะก็จะมีอีกหนึ่ง Easter egg นะครับนะเป็น Easter egg มนุษย์ซอมบี้นะครับนะแผนที่ก็คือตรงนี้ครับเนี่ยบริเวณตรงเนี้ยนะข้างๆกับโรงหนังเลยนะครับนะพอเราถึงโรงหนังดูตรงนั้นเสร็จแล้วใช่ไหมเออเราก็มาดูใน map ครับตรงเนี้ยหลังจากเลยสี่แยกไฟแดงมานิดหนึ่งนะครับเราจะอยู่บริเวณตรงนี้เลยเนี่ยครับเนี่ยเราก็มันก็จะอยู่ตรงนั้นนะฮะเห็นไหมฮะเนี่ยยืนอยู่นะ <laughs> ได้ลองลงไปแลดูดิ เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้อีอีอีเอ เฮ้ย
Hey, what's up, homie?
มี talk กับซอมบี้เลยเหรอ
Uh, you know, just, uh, trying to get brains. Any luck? Nah, not really. Find the only place they made the lobotomy.
เฮ้ย โอ้ unlock โหมดซอมบี้อะไรน่ะ
Well, I would say I know a lot of people that were killed for this job, but
อ๋อ คือเหมือนกับเรา
with you.
มาคุย quest กับซอมบี้ได้ด้วยเหรอ
Luck.
อืม คือเป็นเหมือนกับคนนะครับนะที่ว่าเอ่อมาปลอมเป็นซอมบี้นะครับนะแล้วก็
Photo.
มานั่งแสดงอ่ะเออมันเหมือนแสดงเป็นซอมบี้อ่ะนะแล้วแล้วใครใครมันชนอะไรกันวะ
I made it your brain.
เอ้ยมันทำอะไรกันวะ
It's only bucks.
เออ ขอดูซอมบี้ใหม่ดิ
Photo lasts forever.
อ๋อ
Just like
ซอมบี้เขาพูดได้กันนะครับ ปกติผมดูในหนังเรื่อง The Walking Dead นี่มันพูดไม่ได้มันพูดแบบเออ
I'm undead. So you
Undead เหรอ Undead เหรอ Undead เหรอไม่ตายเหรอ <laughs> นะได้รังแกซอมบี้ก็ถือว่าโอเคนะครับนะ ก็เหมือน Resident Evil ไงนะก่อนที่เชื้อจะแพร่นะก็ต้องทำลายก่อน <coughs> ว่าไปนั่น โอเคครับแต่ต่อไปเนี่ยเราจะไปนั่งดูมนุษย์นิ่งครับนะเป็นมนุษย์ที่นิ่งจริงๆนะครับนะนิ่งแบบไม่เคลื่อนไหวเลยนะครับนะอยู่บริเวณแถวชายหาดนะครับนะเป็นเหมือนกับเอ่อใครเคยดูแบบละครที่ว่ามันจะนิ่งกันบ้างอ่ะเออแบบยืนนิ่งๆอ่ะยืนนิ่งๆเป็นรูปปั้นเหมือนกับนิ่งๆแต่ว่าเป็นคนอ่ะเป็นคนที่แสดงเป็นรูปปั้นอ่ะเออเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับนะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวไปถึงบริเวณนั้นแล้วเดี๋ยวจะตัดกันให้ดูกันอีกทีนึงครับโอเคครับก็มาถึงในทางด้านของ Easter egg ตัวถัดไปนะครับนะก็จะเป็นมนุษย์หุ่นนะครับนะหรือว่ามนุษย์นิ่งนั่นเองนะครับนะไม่เคลื่อนไหวใดๆเลยนะครับนะเมื่อเรามาถึงบริเวณตรงชายหาดนะครับนะพยายาม หานะครับนะจุดที่มันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเอ่อวิธีการหาง่ายๆนะครับนั่นก็คือเราดูจากตรงสวนสนุกตรงนี้ครับนะแล้วก็มองลาดลงมานะครับมันจะเห็นเป็นตรงนี้นะฮะเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเป็นแหลมออกไปตรงนี้นะครับไม่เชิงว่าเป็นแหลมหรอกนะเป็นเหมือนรูปอะไรสักอย่างเนี่ย รูปอะไรก็ช่างเถอะนะแต่ว่ามันจะยื่นออกไปในทะเลอย่างนี้นะครับแล้วก็ ลากมาทางขวาครับนะดูตรงจุดนี้ครับแล้วลากมาทางขวาจืดปึ๊กนะครับนะมันจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับนะวิธีสังเกตง่ายๆครับเนี่ยนั่นนะเห็นไหมฮะ เห็นไหม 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 มันหายไปไหนแล้ว เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 เมื่อเมื่อกี้ยังเจอมันอยู่เลยมันอยู่ไหนแล้ว What อ่ะโอเคครับก็เมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยนะครับนะสำหรับเรื่องเวลานะครับนะ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับมันจะโผล่ออกมาในเวลาที่แปดโมงถึงเก้าโมงหรือเปล่าไม่รู้นะครับนะแต่ประมาณนี้นะครับมาตั้งแต่ประมาณแปดโมงกว่าๆนะเห็นไหมโอ้เจอแล้วนี่ไงขอลงไปดูดิ เออมันนิ่งจริงๆเว้ย มันนิ่งเหลือเกินเว้ย อะไรของมึงเนี่ยนะ เออ ไม่เคลื่อนไหวเลยเนี่ย เดี๋ยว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 กูเห็นตากระพริบ <laughs> ไม่เนียนนี่หว่านะโอเคครับสำหรับเอ่อ Easter egg นี้ก็ถือว่า success นะครับนะเป็นมนุษย์นิ่งนะครับนะนิ่งจริงๆนะครับแต่ถ้าเราต่อยไปเนี่ยมันจะนิ่งหรือเปล่าวะต้องลองนะครับต้องลองนะต้องลอง ต่อยเลยต่อยเลยต่อยหมวกหลุดเลย <laughs> แง่แง่ นี่แหละนิ่งของแท้เลยนิ่งโอเคนะครับสำหรับ Easter egg ตัวนี้ก็ต้อง success นะครับนั้นมนุษย์นิ่งนะครับนะสำหรับ Easter egg ต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวก็ไปติดตามกันเลยครับนะขอตัดแป๊บหนึ่งจ้าโอเคครับมีน้องๆหลายๆคนนะครับนะบอกมาว่าพี่บูมครับตรงจุดที่เป็นสวนสนุก ยู เอฟ โอ อะไรของพี่เนี่ยนะถ้าเราขับเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปตรงๆนะครับนะแบบตรงที่สุดเลยนะขึ้นไปสูงๆเนี่ยจะเจอกับ ยู เอฟ โอ จริงๆนะครับนะ จริงเหรอ โอ้โหอย่างนี้มันต้องลองแรแล้วนะครับนะเดี๋ยวผมขอตัวไปหาเฮลิคอปเตอร์มาก่อนนะครับนะแล้วเดี๋ยวจะถ่ายกันได้ดูกันอีกทีนะครับนะจุดจุดนี้เนี่ยมันไม่ไหวนะครับนะต้องตามหาจริงๆครับอยากเห็น ยู เอฟ โอ ลอยฟ้าจริงๆครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนะโอเคครับเดี๋ยวผมไปหาเฮลิคอปเตอร์แล้วจะตัดกันให้เลยอีกทีครับโอเคครับพี่น้องหลังจากตอนนี้ผมได้ทางด้านของเฮลิคอปเตอร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาทำการพิสูจน์กันนะครับนะตอนนี้ผมจะมาอยู่ใกล้ๆกับจุดบริเวณที่เขาบอกนะครับนะแล้วก็จะขับขึ้นไปสูงที่สุดเท่าที่จะสูงได้เลยนะครับนะโอเคมาเริ่มเลยครับนะตอนนี้ผมอยู่บริเวณตรงใจกลางเขาแล้ว อ่ามีจริงๆหรือเปล่า นะ เห็นว่าน้องๆหลายๆคนบอกว่าพี่บูมครับให้ขับขึ้นสูงขึ้นไปเลยครับแบบสูงเหนือเมฆไปเลยก็จะเจอมันอยู่นะครับนะโอเคครับเดี๋ยวผมจะขับขึ้นไปสูงเหนือเมฆเลยนะครับนะโอเค จะขึ้นไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆร้อยนะ ตื่นเต้นนะเนี่ยงอ ไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือไม่มีจริงนะครับนะแต่ถ้าว่ามีจริงเนี่ยก็ถือเป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ของบ่าวบูมเลยนะครับนะกับการได้เจอ ยู เอฟ โอ ตัวจริงๆเมื่อไหร่เจอวะ ขึ้นมาที่ไม่ไม่เลยนี่น่าจะต้องไปสูงกว่านี้อีกหรือเปล่าตอนนี้ผมก็ขึ้นมาจนสูงแล้วนะเห็นเครื่องบินบินกันว่อนเลยเนี่ยนะอาจจะต้องสูงขึ้นไปมากกว่านี้อีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนะเดี๋ยวต้องบินให้สูงมากกว่านี้แล้วกัน ในตอนนี้ผมอยากจะลงไปยิงเครื่องบินที่มันบินบินอยู่รอบๆจังเลย <laughs> ไหนวะ ไม่เจอสักที อยู่ไหนเนี่ย บินให้สูงที่สุดเลยแล้วกันนะ สูงจนเครื่องระเบิดไปเลยไหน ยู เอฟ โอ ตึนนะไม่เห็นสักตัวหนึ่งตอนนี้ก็ขึ้นมาสูงมากๆเลยนะ แต่ว่าก็ยังไม่เห็นวี่แววของ ยู เอฟ โอ หรือว่าเราต้องปลดเนื้อเรื่องให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าถึงจะเห็น ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะครับนะบริเวณตรงนี้นะครับว่าเราจะหา ยู เอฟ โอ เจอได้ยังไงเพราะว่าเห็นในคลิปฝรั่งก็เห็นนะครับนะแล้วก็น้องๆหลายคนก็บอกว่าพี่บูมครับตรงจุดเนี่ยถ้าขึ้นมาจนสูงมากๆเนี่ยเราจะเห็นนะครับนะก็ขอสูงขึ้นไปอีกสักนิดละกันนะครับนะถ้าว่าไม่นั้นก็คงต้องลงนะครับนะเพราะว่าคงจะไม่มีจริงๆนะต้องปลดล็อกเนื้อเรื่องจริงๆผมพยายามอยู่ให้ตรงกับตรงจุดด้านล่างนะครับนะเพื่อว่าจะได้เห็น คือในคลิปอะขึ้นมาปุ๊บแล้วอะนะ คือพอขึ้นมาปุ๊บแล้วก็เราจะเห็น ยู เอฟ โอ บินอยู่กลางอากาศเลยนะครับนะแบบลอยละลิ้วอยู่เลยนะแต่ว่าตอนนี้ผมไม่เห็นอะไรเลย คือที่เจอ ยู เอฟ โอ เนี่ยที่ตามหากันเนี่ยนี่มีอยู่แค่อันเดียวก็คือ ยู เอฟ โอ ใต้น้ำนะครับนะ นอกนั้นก็ไม่เห็นเลยนะไหนบินอยู่กลางอากาศไม่เห็นสักนิดนึงโอเคผมว่าเราน่าจะบินมาจนถึงจุดที่ มันอิ่มตัวแล้วนะครับนะเพราะมันไม่สามารถบินลงไปได้อีกแล้วเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งดิ่งลงไปนะครับนะเผื่อจะเจอนะครับนะไปพี่น้อง ไหนวะ มีบ้างไหม มีบ้างไหม ยู เอฟ โอ มีไหม ขอแบบโผล่มาแวบๆก็ยังดี หรือจะเป็นเหมือนกับคลิปที่แล้วไม่เจออีก กลัวมั่นเลยไม่เจอแน่นอนครับผมว่านะมันน่าจะต้องปลดล็อกทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนเนื้อเรื่องแล้วถึงจะมาหรือเปล่านะครับใครที่ว่ารู้จริงๆนะครับนะก็ขอให้พิมพ์ใต้ description ด้วยนะครับน่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยสำหรับผมนะครับในการตามหา ยู เอฟ โอ นะครับนะเห็นในคลิปฝรั่งเขาตามหากันเจอเอาเจอเอานี่กูตามหาไม่เคยเจอสักทีนะครับนะ <coughs> ก็คงต้องปล่อยให้ตัวเองตกลงมาตายอย่างอนาถนะครับนะไม่ต้องร้องร้องทำไมเออไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ <laughs> โอเคครับก็ถือว่าเราก็ตามหาได้ไม่เจอนะครับนะไม่เจอทั้งหมดสองอย่างก็คือแก๊ง Grove Street นะครับนะแล้วก็เอ่อ ยู เอฟ โอ บนฟ้านะครับนะแต่ว่าไอ้แก๊ง Grove Street เนี่ยเราไม่เจอนะแต่เราไปเจอเทรเวอร์ที่ขับรถมาชนแทนโอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องจบกันไปก่อนนะครับนะผมคิดว่าน่าจะต่อเป็นทางด้านของซีซั่นสองเลยแล้วกันนะครับกับการตามหา Easter egg อย่างอื่นอีกนะครับนะรู้สึกจะมี Easter egg ในเนื้อเรื่องมี Easter egg ของ Bigfoot พวกนี้ด้วยนะครับนะแต่ว่ามันต้องอยู่ในเนื้อเรื่องครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะผมว่าจะไปนั่งเคลียร์ จี ที เอ วี เนี่ยให้เนื้อเรื่องครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะไปรีบตามหา Easter egg อย่างอื่นต่อนะครับนะใครที่ว่ามี Easter egg อะไรดีๆก็แปะเอาไว้ใต้ ลิงก์นะครับนะใต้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 คอมเมนต์น่ะนะครับแล้วผมก็จะไปตามหาเองนะครับนะโอเคครับสำหรับวันนี้ผมนายบูมก็ต้องลากันไปก่อนนะสำหรับใครที่ว่ามาชมมาแลมาแล้วก็ตามแต่สามารถแลได้ในรายการ OPZ TV หรือว่าใน channel นะครับนะสำหรับวันนี้ผมนายบูมก็ไปตามหา Easter egg กันพอของป่าขอมคอนะสำหรับใครที่ว่านั่นแหละตามที่บอกนะครับมีไอเดียอะไรดีๆก็เสนอมาข้างใต้นะครับนะว่าให้ไปตามหาอะไรโอเคครับสำหรับวันนี้ผมนายบูมก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับนะไว้เจอกันในคลิปหน้าครับน่าจะเป็นวอร์ซีสักสองคลิปแล้วก็มาต่อ จี ที เอ กันนะครับนะสำหรับวันนี้ผมนายบูมกับบาบูม OPZ TV และ gtav นะครับนะก็ต้องลากันไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม